มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดที่มาฉลองพระองค์ เสื้อปั๊ด ผ้าไหมมัดหมี่ ลายขอปลี เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคมนะคะ ได้มีการโพสต์ภาพของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เสด็จไปทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลจังหวัดพิจิตร ณ ที่ทำการศาลจังหวัดพิจิตร ตำบลคลองคะเชน อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร โดยระบุข้อความเอาไว้ว่า ฉลองพระองค์ เสื้อปั๊ด ผ้าไหมมัดหมี่ ลายขอปลี มรดกทางภูมิปัญญาเครื่องแต่งกายชนชาวไทย จังหวัดพิจิตรมีกลุ่มชาติพันธุ์จำนวน สิบ ชาติพันธุ์นะคะ ประกอบไปด้วย ไทยพื้นถิ่น ไทยเชื้อสายจีน ไทยพวน ไทยทรงดำ ไทยอีสาน ไทยมุสลิม ไทยลาวยวน ลาวคลั่ง ไทยพวน และไทยเวียดนามค่ะ มีขนบธรรมเนียมประเพณีความเชื่อที่อยู่อาศัย อาหารและการแต่งกาย ภาษาอาชีพ และศิลปะพื้นถิ่นของทุกกลุ่มชาติพันธุ์ และในแต่ละชาติพันธุ์ยังคงเอกลักษณ์ในการสร้างลวดลายผ้าทอพื้นถิ่นของตนนะคะ เช่น มัดหมี่ จก ปัก เป็นต้นค่ะ เสื้อปั๊ด หากจะขยายความปั๊ดหรือว่าป้าย น่าจะมีรากมาจากการที่ต้องปั๊ดหรือว่าป้ายเฉียงมาผูกเอาไว้ข้างเอว นอกจากนี้ยังมีชื่อเรียกอื่นอีกนะคะ ซึ่งขึ้นอยู่กับท้องถิ่นของผู้นุ่ง เช่น เสื้อปั๊ดจ้าง หรือเสื้อแขบ หรือเสื้อป้ายข้างค่ะ เสื้อปั๊ดนั้นถือกำเนิดขึ้นเมื่อใดยังไม่ปรากฏหลักฐานที่แน่ชัด แต่อาจเป็นไปได้ว่าชนชาวไทยลื้อ สิบสอง ปันนามณฑลยูนนาน ได้รับรูปแบบเสื้อดังกล่าวมาจากชาวจีนมายาวนานหลายร้อยปีแล้วนะคะ ก่อนที่ความนิยมดังกล่าวจะแพร่หลายลงสู่ดินแดนตอนใต้ ทำให้พบในกลุ่มไทยยวนแห่งล้านนาและชาวลาวแห่งอาณาจักรล้านช้างด้วยค่ะ เสื้อปั๊ดได้รับความนิยมในชนชาวไทยกลุ่มต่างๆ แต่ก็มีการทำและนำไปใช้ลักษณะแตกต่างกันออกไปนะคะ เช่นเสื้อปั๊ดแบบชาวไทยลื้อ มักจะตัดจากผ้าสีดำหรือว่าสีครามตกแต่งด้วยแถบกุ้น ผ้าหลากสีและก็ริบบิ้นจีน ส่วนชาวไทยเขินจะตัดจากผ้าพื้นสีเรียบไม่ตกแต่งมาก ชาวไทยลาวเน้นการตกแต่งเป็นพิเศษบริเวณคอเสื้อด้วยการปักไหมเงินไหมทอง ให้เป็นลวดลายวิจิตร ในขณะที่ชาวไทยยวนจะตัดให้มีตัวหลวมโคร่งนะคะ สำหรับสวมใส่ในฤดูหนาว ซับในด้วยผ้าสีแดงที่เรียกกันว่า เสื้อกบหลองในแดง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ